อ่ะสวัสดีครับผมรีวิวนะครับ Suzuki Gsx หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับผมเอกสารครบโอนพรบภาษีพฤศจิกายน หกสิบแปด นะครับผมนะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม นะจัดทรงลงล้อนะครับเป็นล้อโลขอบ สิบเจ็ด นะครับนะรถสตาร์ทติดขับได้นะครับผมขายตามสภาพเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ ให้ดูนะฮะ ฝนเพิ่งตกเนาะ ห้าหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะครับคลัตช์น้ำมัน อาร์ ซี บี นะครับผมตามได้ฟังครับ ไฟหน้าเป็นงานสร้างนะครับผม ไฟท้ายออกปกตินะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับรถมือสองก็ขายตามสภาพได้ตามรูปนะครับขอบคุณครับ